โครงการ SME FAN เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้รวมกลุ่มกันจากปลาเล็กก็ให้รวมกลุ่มกันเป็นปลาเล็กฝูงใหญ่ เราเป็นผู้ประกอบการตัวเล็กแล้วก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม มันก็เลยทำให้เราเนี่ยการแข่งขันเนี่ยเราค่อนข้างจะเสียเปรียบรายกลางแล้วก็รายใหญ่โดยเฉพาะด้านการตลาดเนี่ย ผู้ประกอบการ SME เนี่ย เราก็ พยายามที่จะเข้าถึงช่องทางการตลาดให้ได้หลากหลายนะครับโครงการ SME FAN เนี่ย ก็ เป็นเครื่องมือหนึ่งครับ ที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้รวมกลุ่มกันจากปลาเล็กเนี่ย ก็ให้รวมกลุ่มกันเป็นปลาเล็กฝูงใหญ่ เพื่อที่จะสามารถ ว่ายในมหาสมุทรได้อย่างปลอดภัย คราวนี้การรวมกลุ่มตรงนี้เนี่ย เราก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อนSME FAN ย่อมาจาก SME นะครับก็คือ Small Medium Enterprise ส่วน FAN ย่อมาจาก Friend and Network ครับก็คือเป็นมิตรภาพแบบเพื่อน และเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย ดังนั้นเนี่ยโครงการ SME FAN ก็คือจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย สามารถ รู้จักกัน จนก่อเกิดมิตรภาพแล้วสร้างเป็นเครือข่ายที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจซึ่งกันและกันโครงการ SME FAN เนี่ยเราเป้าหมายของเราก็คือการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการทั่วประเทศถามว่าวันนี้เขามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เขา สามารถที่จะ ขยายงานเขาได้ ไประดับประเทศไประดับ จังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่ว่า ในจังหวัดของตนเองนะครับ ตัวของ SME FAN เนี่ยเราตั้งใจที่จะเปิดสนามเนี่ยทั่วประเทศดังนั้นเนี่ยทุกจังหวัดก็จะมี1สนาม SME FAN ตอนนี้เรามี SME FAN เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเรามี SME FAN อยู่2สนาม สนามที่1เนี่ยเรียกว่า SME FAN Thailand สนามนี้จะมีความพิเศษก็คือว่า เป็นสนามที่รวมผู้ประกอบการทั่วประเทศอีกสนามหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือสนามสงสะพัฒน์ สงสะพัฒน์ก็คือสงขลาสตูลพัทลุง สนามนี้ก็จะมีจุดเด่นอีกแบบหนึ่ง ก็คือเป็นสนามที่รวม จังหวัด เพียงแค่3จังหวัดแต่ว่าเป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกัน ข้อเด่นของ SME FAN คือเราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายครับ เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายคุณมาเป็นสมาชิกเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพียงแต่ว่าการลงทุนของคุณก็คือลงทุนเวลาดังนั้นเนี่ย SME FAN เนี่ย ใน1ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่เห็นการเติบโตมากนักนะครับจำนวนสมาชิกก็ยังไม่มาก แต่ เมื่อมันสามารถที่จะ ผ่านจุดเริ่มต้นมาได้แล้วนี่ SME FAN จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าตามที่ผม วางแผนไว้นะฮะจะขยายตัวอย่างรวดเร็วเพราะ ทุกคนอยากได้ network ทุกคนอยากได้ช่องทางการตลาด ที่มีประสิทธิภาพครับ